สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปทำคอนเทนต์ในส่วนของ 1 วันเราทำอะไรบ้าง และใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับในการเล่นเกมนี้ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆครับและอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะสามารถเร่งเลเวลณช่วงเริ่มต้นของเราได้อย่างไรได้บ้างครับมันก็จะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราควรที่จะรู้ก่อนใครดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นทางเลือกในการเลือกที่จะเล่นเกมนี้ว่าถูกจริตกับเราหรือเปล่านั่นเองครับใครที่คิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ Line แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับเอาละครับเรามาเข้าสู่เรื่องแรกกันก่อนแล้วกันครับว่า 1 วันเราจะต้องทำอะไรบ้างครับหลักๆเลยครับในช่วงเริ่มต้นของการเล่นเกมนี้ก็คือการทำ quest หลักและ quest หลักในแต่ละบทนะครับบทสุดท้ายเนี่ยจะได้ EP เยอะเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะได้ 20.34% ส่วนใหญ่แล้วนะครับในตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในการตีบอสหรือผ่าน quest บอส quest หลักนั่นเองนะครับผมต่อมาครับเราก็จะเห็นแถบข้างด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น quest รองซึ่ง quest รองก็จะปลดล็อกตาม chapter ที่เราไต่ตาม quest หลักนั่นเองครับซึ่งผมแนะนำว่าให้เรานะครับถ้าเราไต่ quest หลักไม่ไหวไต่จนไม่ไหวเลยนะครับณช่วงวันแรกถึง2วันแรกถ้าเราไม่ไหวให้เรามาทำ quest รองต่อครับซึ่ง quest รองก็จะได้ EP เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะได้ของเยอะมากพอสมควรและจากนั้นครับในเรื่องของระบบ quest เพื่อนๆก็จะเห็นว่าก็จะมีตรงนี้นะครับที่จะเป็นระบบ quest ที่เราจำเป็นต้องทำทุกวันครับซึ่ง quest นี้เขาเรียกว่า quest ประจำนั่นเองครับที่เราจะต้องทำทุกวันและหลักการสำคัญครับในการเลือก quest นี้ผมแนะนำว่าให้เรานะครับเลือกของที่เราอยากจะนำไปยัดคัมภีร์เราก็จะเห็นว่าของที่เราทำการสุ่มเนี่ยพอเราเสร็จ quest พวกนี้พอเราเสร็จ quest ประจำวันนะครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยเรามาดูกันครับถ้าเราสมมุติว่าเราทำเสร็จนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องของ EP ซึ่ง EXP เนี่ยมันจะได้ไม่เยอะครับ แต่ข้อดีนะครับในการทำ quest ประจำวันพวกนี้ ถ้าทำเสร็จแล้วเราไม่จำเป็นนะครับ ต้องไปกดในส่วนของ quest ต่อไป ซึ่งเรากดติ๊กสีม่วงแบบนี้ครับ เขาก็จะไล่ทำ quest ของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ จนทำเสร็จ พอทำเสร็จเขาก็จะไป quest ใหม่เลยนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสะดวกนะครับในการทำ quest ประจำวันนั่นเอง ซึ่งของอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ทั้งหมดเนี่ย EXP ของเราได้น้อยมากนะครับ อันนี้เราต้องยอมรับว่าดีกว่าเราไม่ทำอย่างน้อยเราก็ได้วันละ 1-2%นะครับทั้งหมดในส่วนของ 8 quest ที่ผมทำเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องของโกนะครับโกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรให้เราเยอะมากพอสมควรในแต่ละวันนะครับ ซึ่งโกเนี่ยมันก็จะเยอะตามเมืองที่เราทำนั่นเองครับสำหรับ quest ประจำวัน ตรงนี้เนี่ยให้เราทำการสุ่มนะครับกดเลือก ถ้าสมมติว่าเราได้หินตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงดีมากครับ ซึ่งหินตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปทำการ craft ของนำไปทำการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ หรืออัปเกรด feature ต่างๆ ในการทำตัวละครนั่นเองครับ ซึ่งเป็นของที่มีมูลค่านะครับในตลาด แต่ว่าเราไม่สามารถขายได้นะครับ ถ้าเราได้หินพวกนี้มา นอกจากจะ drop เองตาม map นั่นเองครับ เราสามารถกดติ๊กดูอย่างนี้ได้ครับเห็นไหมครับ ของฟ้าต่างๆเนี่ยต้องใช้หินตรงนี้นะครับณช่วงเริ่มต้น เราจำเป็นต้องหาของชิ้นนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเรามีเราสามารถขายในตลาดได้เนี่ยเลยนะครับว่าเราจะหาเพชรณช่วงเริ่มต้นเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นเอาละครับการต่อมาก็คือ 1 วันเนี่ยเราจะต้องทำการลง dungeon ครับซึ่งเมนูนี้ก็จะเป็นเมนู dungeon แรกเนี่ยผมขอเรียกว่า Raid Boss ละกันครับซึ่งเราก็จะเห็นว่า Raid Boss เนี่ยมีหลายตัวมาก เราสามารถลงได้อาทิตย์ละ 3 ครั้งนั่นเองครับตรงนี้แล้วเราสามารถลงเพิ่มได้โดยการใช้ตั๋ว ซึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าตั๋วลง Raid Boss หาจากไหนได้บ้างครับ เกมนี้ค่อนข้างง่ายครับ ให้เรากดติ๊กขึ้นมาแบบนี้ครับเขาก็จะบอกตำแหน่งเลยว่า เราสามารถหาได้จากที่ไหนได้บ้าง นอกจากจะมีกิจกรรมเข้ามานะครับ ถ้ามีกิจกรรมเข้ามาและแจกตั๋วเราก็สามารถได้ตั๋วตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ถ้าเราติ๊กตรงนี้ครับ1ก็คือสามารถซื้อได้จากเพชรขาว โดยใช้เพชรขาวครับ เราสามารถซื้อได้ 3 ครั้งนะครับต่อสัปดาห์ 2 เราสามารถหาได้จาก dungeon ครับตามชั้นเลยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น5ในตลาดราคาก็จะถูกด้วยนะครับตรงนี้นะเราสามารถใช้เพชรขาว ถ้าใครมีงบประมาณในการซื้อเพชรขาวนะครับณช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องดึงให้หมดเลยก็ได้นะครับแต่พยายามดูว่าสัญลักษณ์นะครับในการลงก็จะมีขีดอยู่นะครับว่าบอสเป็น raid boss ตัวไหนตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เราสามารถลงตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้นะครับตรงนี้นะหรือตั้งปาร์ตี้แบบนี้ก็ได้นะครับพอเราเข้าไปก็จะมีเพื่อนนะครับเข้าปาร์ตี้กับเรา เราก็เห็นว่าก็จะมีระดับนะครับในการลง ซึ่งระดับในการลงเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับว่า CP ควรที่จะลงได้ชั้นไหน ในแต่ละชั้นนะครับก็จะมีความยากมากน้อยแตกต่างกันไป ซึ่งอย่างปกติแหละครับ ยิ่งดันสูงเท่าไหร่ อุปกรณ์ที่มันจะ drop ที่ดีมากขึ้น มันก็จะอยู่ในชั้นสูงๆนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นชั้นแรกสิ่งที่เราจะต้อง drop ครับหนึ่งก็คือในส่วนของขวดเลือดใหญ่ 2 ก็คือในส่วนของใบ buff ต่างๆครับ ตรงนี้ใบ buff พวกนี้เลยครับค่อนข้างที่จะได้ใช้มาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ใช้ตอนที่เราตีบอส quest หลักที่เราอยากจะผ่านนั่นเองครับ เราก็ต้องใช้ใบ buff พวกนี้ครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัวเรา และสิ่งสำคัญครับก็คือหินที่เราสามารถนำไปขายกับ NPC และได้มูลค่าหรือโกค่อนข้างเยอะพอสมควรครับต่อมาครับก็จะเป็นของที่บอสจะ drop นะครับโดยทำการสุ่ม drop นั่นเองครับในชั้นแรกเนี่ยจะมีของฟ้านะครับก็คือผ้าคลุม ซึ่งผ้าคลุมในปัจจุบันนะครับก็ถามว่าในตลาดเนี่ยก็จะ drop เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าได้จาก raid boss กันทั้งนั้น ซึ่งถ้าตรงกับสายใครเราก็ไม่จำเป็นนะครับต้องไปซื้อในตลาดก็ได้ เพราะว่ามัน drop ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะเราลงในส่วนของ raid boss กันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอ drop แต่สิ่งสำคัญครับก็คือหินชิ้นนี้ ซึ่งหินชิ้นนี้ครับมีความสำคัญมากๆในการทำของฟ้าครับ ซึ่งเราก็สามารถเห็นได้จากของฟ้าที่เราจะ craft นะครับ ซึ่งของฟ้าที่เราจะ craft เราก็เห็นว่าวัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับ ใช้ตั้ง 5 ก้อน ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ 1 วันเนี่ยเราต้องมาลงในส่วนของ Raid Boss ด้วย ทีนี้ต่อมาครับเรามาดู dungeon ทั่วไป ซึ่ง dungeon แรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น dungeon กิจกรรม แต่ในช่วงของการเปิด patch ในวันที่ 29 เมษายนก็ยังไม่มานะครับสำหรับ dungeon นี้ dungeon ที่เราสามารถลงได้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งก็คือ dungeon รายวันครับ dungeon รายวันเนี่ยก็จะเป็น dungeon EXP ที่จะ drop นะครับในส่วนของเรื่องของ EXP แล้วก็โกให้เราค่อนข้างเยอะ สิ่งที่จะ drop นะครับสำคัญเลยก็คือหินที่เราสามารถนำไปขายกับ NPC และจะได้โกค่อนข้างเยอะมากพอสมควรครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็จะคุ้นอยู่แล้วนะครับว่าจะคล้ายๆเกมอะไรก็คือ nightcrows เนี่ยเวลาเราลงดันแบบนี้มันก็จะ drop ในส่วนของเหรียญโกที่เราสามารถนำไปขายกับ NPC ได้และแลกเป็นโกนั่นเองครับโกก็สำคัญเนาะเพราะว่าเราจะจำเป็นต้องเอามาซื้อในส่วนของ skill และต่อมาครับที่สำคัญต่อมาก็คือในส่วนของหินเวลาครับซึ่งหินเวลาตรงนี้ก็คือเป็นตั๋วในการเพิ่มเวลาลงดันนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าเราได้นะครับนำไปขายในตลาดกลาง เพื่อเราจะได้เพชรขาวนะครับมาหมุน หรือถ้าใครเป็นสายทำตัวอยู่แล้วก็ไม่แนะนำให้ขาย แนะนำว่าให้มาเพิ่มระยะเวลานะครับในลงดันเพื่อเพิ่มเลเวลหรือ EXP ให้กับตัวเองนั่นเองครับซึ่งแต่ละชั้นเราก็เห็นแล้วครับแต่ละชั้นเนี่ยที่เราสามารถลงได้มันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปครับหนึ่งก็คือในเรื่องของเลเวลครับถ้าเลเวลเราไม่ถึง เขาก็จะไม่ให้เราลงครับ2ก็คือถ้า CP เราไม่ถึง เขาก็จะไม่ให้เราลงเหมือนกันครับผม เราก็จะเห็นว่า EXP ที่เขาแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 15,000 แต่ EXP ของผมนะครับอยู่ที่ 12,000 12,900 ก็จะไม่สามารถลงดันนี้ได้ครับจนกว่าผมจะไปทำอุปกรณ์เกียร์ต่างๆ เพื่อเพิ่ม CP ให้กับตัวเองถึง 15,000 ผมก็จะสามารถลงได้นะครับตอนเลเวล 48 ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราลงชั้นน้อยๆนะครับเพื่อการจบมอนที่ไวมากขึ้น เราถึงจะได้ EXP ที่มันเยอะมากขึ้นและอัตรา drop ของพวกนี้ เราถึงจะได้เยอะมากขึ้นมันถึงจะคุ้มกว่านั่นเองครับตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เราสามารถลงได้วันละ 1 ชั่วโมงนั่นเองครับตรงนี้นะ นอกจากเราจะใช้ตั๋วเพิ่มเวลาเราถึงจะมีเวลาในการลงเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้เราลงเลยครับ ช่วงแรกเนี่ยบอกเลยว่าหินตีบวกไม่พอแน่นอน เพราะเราจำเป็นนะครับต้องเอาอุปกรณ์ขาว อุปกรณ์เขียว มาทำการตีบวกและนำไปยัดในส่วนของคัมภีร์หรือ codex นั่นเองครับผ มและ dungeon ที่น่าสนใจอีก dungeon หนึ่งครับก็คือ dungeon นี้ซึ่งผมยังไม่ปลดล็อกนะครับซึ่ง dungeon นี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือ 1 ก็คืออุปกรณ์ม่วงครับ2ก็คือในส่วนของใบอัพ skill นั่นเองและ 3 ก็คือหินที่เราใช้นำการ craft ของนั่นเองครับ dungeon ต่อไปครับที่เปิดเลยแต่ว่าเรายังไม่สามารถลงได้ dungeon นี้จะเป็น dungeon รายอาทิตย์ซึ่งเราก็สามารถเห็นได้นะครับตรงนี้นะซึ่งเขาเนี่ยต้องการ CP ทั้ง 20,000 เลย ถ้าใครนะครับเป็นสายเติมจะได้ลงก่อนเพื่อนเลยครับในแต่ละชั้นชั้น 1 ถึงชั้น 8 ตรงนี้เนี่ยก็จะให้ของที่ดีมากพอสมควรครับ 1 ก็คือจะ drop ของอุปกรณ์ครับที่เป็นของอุปกรณ์ฟ้าและมีอุปกรณ์ม่วงใน dungeon แรกเหมือนกันครับของที่ได้พวกนี้ครับค่อนข้างมีความสำคัญมากๆแต่เราไม่สามารถลงได้แน่นอนครับในช่วงวันแรกเพราะ CP เรายังไม่ถึงนอกจากคนที่จะเติมกาชาเพื่อเอาทานที่สูงนำมาใส่นะครับและก็สัตว์เลี้ยงสูงๆและก็ทำการอัพเลเวลอัพสมุดอัพเกียร์ของตัวเองเพิ่มขึ้นเราถึงจะสามารถมี CP ถึง 20,000 ต่อไปครับเราเข้ามาดูในส่วนของระบบ shop ครับซึ่งระบบ shop เนี่ยเราสามารถทำได้ 1 วันก็คือเราสามารถกดรูปตัว G แบบนี้ครับขึ้นมาช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราซื้อในส่วนของใบกาชาครับเพื่อลุ้นได้นะครับใน 1 วันส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวนั่นแหละครับแต่ว่าบางทีเราอาจจะดวงดีก็ได้แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้โกเยอะให้เราติ๊กออกแบบนี้ครับซึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ผมแนะนำว่าให้เราซื้อก็คือกาชาครับวันละ140,000ก็ได้แบบนี้ครับพอเรากดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะสามารถลุ้นกาชาได้นั่นเองครับเอาละครับต่อมาผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูเรื่องของระบบบอสซึ่งถ้ามีสัญลักษณ์บอสที่เกิดอยู่ข้าง map นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า World Boss ที่จะเกิดตามระยะเวลาใน 1 วัน ซึ่งจะไม่เกิดตลอดนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดดูตรงนี้ได้ครับตอน World Boss เกิดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรานะครับทำการ warp แล้วก็ไปจิ้มแล้วก็ไปตีนะครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องลุ้นอันดับก็ได้แต่ถ้าเรามี damage ที่ค่อนข้างสูงหรือมีกิลที่ดีนะครับก็สามารถไปช่วยเพื่อนๆนะครับทำการตี World Boss ก็ได้นั่นเองครับบอส field หรือบอส map ต่างๆครับที่จะเกิดเขาเรียกว่า mini boss ละกันนะครับให้เรากดไปที่แผนที่ครับกดไปที่แผนที่เสร็จปุ๊บให้เรากดรูปปฏิทินตรงนี้ครับให้เราติ๊กขึ้นมาเราก็จะเห็นว่ารูปบอสต่างๆนะครับที่จะเกิดตามระยะเวลาในแต่ละ map เราสามารถกด warp ไปได้เลยซึ่งบอสที่1นะครับเราดูตามระยะเวลาตรงนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาของเซิร์ฟเวอร์ให้เราสังเกตครับถ้าเป็นตอนเที่ยงของเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับก็จะเป็นรูปบอสสีขาวตรงนี้เขาเรียกว่า World Boss นะครับที่จะเกิดขึ้น และนะครับผมข้างล่างเนี่ยคือบอสกิจกรรมที่เป็นรูปสัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้ครับตามตรงระยะเวลาเลยนะครับของเซิร์ฟเวอร์ให้เราสังเกตแบบนี้ก็ได้ครับพอเวลาเกิดเนี่ยสัญลักษณ์นะครับจะเกิดขึ้นอยู่ที่ตรง minimap นั่นเองครับที่ผมกดให้ดูเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ World Boss และก็บอสกิจกรรมต่างๆจะเกิดตรงนี้และเพื่อนๆเห็นทางด้านขวาไหมครับก็จะเห็นรายชื่อบอสค่อนข้างเยอะบอสตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบอสสนามครับเวลาของบอสสนามเกิดเนี่ยง่ายๆเลยครับถ้าเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับผมถ้าไม่มีเวลาแบบนี้แสดงว่าบอสเกิดแล้วให้เราสามารถกด warp ไปได้เลยแต่ถ้ามีนาฬิกาแบบนี้ครับตามจำนวนหรือเวลาที่นับอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบอสยังไม่เกิดถ้าเป็นแบบนี้บอสเกิดแล้วให้เรานะครับกดติ๊กเข้าไปแล้วก็ warp ไปได้ครับแล้วก็ไปตีบอสได้ มันขึ้นอยู่กับ damage ของเพื่อนๆนะครับที่จะสามารถตีบอสได้หรือเปล่า ซึ่งบอสแต่ละตัวหรือบอสแต่ละ map นะครับที่เราดูเราก็สามารถกดเข้าไปดูของได้ครับ โดยการ drop ของบอสก็ขึ้นอยู่กับดวงครับของเพื่อนๆนะครับว่าจะ drop หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับเหมาะกับผู้เล่นนะครับที่มีกิลและก็ที่จะล่าบอสทั้งวันได้นั่นเองครับหรือใครนะครับเวลาที่สะดวกก็สามารถจับนาฬิกา หรือจับเวลาหรือตั้งนาฬิกาปลุกดูได้ครับว่าพวก mini boss พวกนี้เกิดเวลาไหนครับอย่างเช่น 11 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหมครับเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเอ้ยบอส map นี้จะเกิดเวลาไหน แต่ช่วงแรกๆเราก็สามารถตีได้ map แรกครับ map แรกจะไปได้ง่ายที่สุด แล้วก็จะสามารถตีได้นั่นเองครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ของการตีบอส mini boss และก็ world boss นั่นเองครับเอาละครับหลังจากที่เราเคลียร์อะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยใน 1 วัน เราก็รู้แล้วล่ะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างสำหรับเกมนี้จะเหมาะและก็ถูกจริตกับเพื่อนๆขนาดไหน สิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำครับก็คือให้เรานะครับกดตี auto map ไหนก็ได้ที่เราอยากจะ drop ของนั้นๆนะครับ สมมุติว่าผมจะมาปล่อยบอทที่ map นี้ ซึ่ง map นี้ก็จะเป็น map ที่มีบอสเกิดนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ของบอสเราก็สามารถปล่อยตรงนี้ได้ แต่เราต้องดูตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับกับบอสต่างๆ เราก็จะกดดูอย่างนี้นะครับว่าเอ้ย map นี้จุดนี้ drop ของอะไรบ้าง และเราสามารถยัดคัมภีร์อะไรได้บ้างนะครับ และจากนั้นครับหลังที่เรารู้แล้วว่าเราจะปล่อยบอทที่นี่นะครับ และปล่อยบอทยังไง และทำยังไงให้เราสามารถได้เลเวลเยอะที่สุด สิ่งสำคัญต่อมาครับก็คือการตั้งค่า skill เราเนี่ยจะต้องดูค่า skill ของเราด้วยครับว่าค่า skill ของเราเนี่ย mana เราพอหรือเปล่า ให้เราสังเกตแบบนี้ครับ กดไปที่ skill และจากนั้นนะครับกดตรงนี้เพื่อดูนะครับในส่วนของค่า mana ค่า mana ของผมครับ 24.97 แล้วให้เรานะครับไปดูค่า mana ที่เรามีอยู่หรือค่า regen mana การฟื้นฟูของ mana ของเราครับจะพอกับค่า skill ของเราหรือเปล่า ของผมจะเป็น 23 นะครับ ถ้าใกล้เคียงกัน mana ของเราก็จะไม่หมดหลอด เราก็สามารถนะครับกดรูปไฟฟ้าแบบนี้ได้ครับ แล้วจากนั้นนะครับกดทำการปล่อยบอท 8 ชั่วโมง เพราะ 1 วันเขาจะให้เรานะครับปล่อยบอทฟรีโดยการบอทออฟไลน์นะครับ 8 ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำใน 1 วันนั่นเองครับ เอาละครับนี่ก็จะเป็นไกด์เบื้องต้นสำหรับเกม Odin Valhalla Rising ครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและถูกจริตต่อเพื่อนๆหรือเปล่าที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ดูกันเองนะครับแล้วก็บริหารเวลากันเองว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่เพื่อนๆจะทำนั่นเองครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองครับ